สวัสดีครับ วันที่ 5 สิงหาคม 2566 นะครับ วันนี้จะมาดูบรรยากาศที่ร้านก๋วยเตี๋ยวมะระไก่ตุ๋นสูตรป้าเอี้ยงนะครับ เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ เพิ่งเปิดไม่กี่วัน โดยแม่ค้าแม่งามขำนะครับ อยู่ที่สามแยกหน้าวัดนาป่าคายนะครับ ทางที่จะไปบ้านแสนขันนะครับ เป็นสูตรของป้าเอี้ยงเดิมนะครับป้าเอี้ยงที่เคยเปิดที่ธกสเก่าข้างโรงพยาบาลทองแสนขันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศที่ร้านกันครับ ครับนี่เป็นแม่ค้า
ลวกเส้นยัง นี่ดู
คุณแม่งามขำนะครับ
ท้ายตอนลวกเส้นได้เนี่ย
เป็นเป็นอะไรเป็นสะใภ้หลานสะใภ้ของ
อยู่ตรงหน้าวัด
ป้าเอี้ยงนะครับ
หน้าวัด
เป็นคนอุดร
ขายเอาไปย่างมาตอนไหนอ่ะ
พี่เอี้ยงขายของอยู่
ขายขนมเหรอวะเนี่ย
จ้ะ
เปิดมาได้กี่วันแล้วก็
ทำมาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด
เปิดตั้งแต่สามสิบเอ็ด
ค่ะ
ดูวิธีทำแล้วออเดอร์จากโรงพยาบาลมาหรือยัง
ยังเขายังไม่รู้มั้ง
ยังบ่ฮู้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ <laughs> เดี๋ยวลงคลิปนี้เลย
จ้ะ คนยังไม่รู้เยอะเลย เพิ่งรู้ก็มีอ่ะ เพิ่งรู้ว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีค่ะ
แชร์ลง แชร์ลงอะไรส่องของกินท้องสันขันหรือยังยัง
แค่ของกินทองแสนขันเหรอ
อืม
โอ๊ย
รู้จักบ่
หูจักแต่ยังไม่แพ้ลงเลย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ให้
จ้ะ
สูตรป้าเอี้ยง
ค่ะ ค่ะทำแช่ลงแต่นี่แหละของตลาดนัดป่าคายเรานี่แหละ
อ่าก่อนอ่ะป้ายบ่มีเบอร์โทรละ
อันนี้ป้ายคำทำมายังบ่ได้ใจ
อ่ะป้ายมีเบอร์โทรแล้ว
ยังบ่ได้
แล้วมีวงเล็บว่าสูตรป้าเอี้ยงบ่ละป้ายอ่ะ
ไม่ได้สั่งเข้ามา คือป้ายอันนี้ซื้อ
เออ
ซื้อมาจากลาซาด้าสำเร็จรูป
อ๋อ มันมันก็บ่ตรง
เอาแบบด่วนๆอ่ะ
มันก็บ่ตรงของเฮาแหมของเฮามันไก่ตุ๋นมะลาวใช่
แล้ว ค่ะ มันมีไก่ตุ๋นมะระแล้วก็ทำ
ไก่ตุ๋น อืม
ตอนเย็นนี่ทำอาหารตามสั่ง
อ๋อมีอาหาร
แล้วมาสั่งเรามีข้าวผัดกับผัดกะเพรา
สองอย่าง
ค่ะ
ตอนเย็นอาหารสั่ง
ค่ะ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมะระหมูตุ๋นกับไก่ตุ๋น
ตุ๋นค่ะ
สองอย่าง
จ้ะ
เปิดตั้งแต่เก้าโมง
เปิดตั้งแต่เก้าโมง
เก้าโมงถึงไปเรื่อยๆอืมแล้วตอนเย็นก็มีอาหารสั่ง
ไปเรื่อยๆจ้ะ ค่ะ ตอนเย็น
สองอย่าง
ไม่ใครไม่มีกับข้าวก็มาสั่งได้
อืม
เราสั่งข้าวกล่องตอนเย็นก็ได้ขาย
อันอันนี้ตั้งตั้งชื่อร้านว่าอะไรก่อ
อันนี้ร้านแม่งามขำ
แม่งามขำ
สูตรป้าเอี้ยง
ส่วนพวก <laughs> โอเค
อื ม
ร้านแม่งามขำไหนจอยน่ะจอยเหรอเอ่อจอยเหรอ
นะ ไอ้จอย
แม่นบ่แม่นลูกบ่
ลูกคำจ้ะ
ชื่อจอยเหรอ
ชื่อไอ้จอย
อ่าแล้วท้ายสุดตะเช้านี่ใครมาช่วยถาม
ผู้หญิงเหรอ
เป็นผู้หญิงเออ
อ๋อ ผู้หญิงฮันเป็นลูกสาวของเพื่อน
อ๋อมาจอยนึกว่าไอ้จอยอ้าวไอ้จอยมันผู้ชายผู้ชาย <laughs> โอเค
เป็นลูกสาวของเพื่อนมาช่วย
อ่า
พอดีแวะไปโรงเรียนก็เลยแวะมานี่
อืมอันนั้นอันนั้นไอ้ <coughs> ไงกับพนักงานส่ง delivery
เออ แก๊ป
แก๊ปอ๋อแก๊ป <laughs> โอเค
ครับก็เป็นบรรยากาศที่ร้านนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวมะระไก่ตุนหรือหมูตุ๋นให้เลือกนะครับ มีหมูตุ๋นให้เลือก อันนี้เป็นเจ้าของเพจแม่งามขำนะครับ ที่เคยโพสต์ลงที่ตลาดนัดออนไลน์นาป่าคายนะครับ แล้วก็นี่เป็นแผนที่ที่เอามาจาก Google Map นะครับ จะเห็นตรงวัดนาป่าคายนะ วัดโพบำรุง แล้วอยู่ตรง เลยสามแยกที่จะมาบ้านแสนขัน แม่งามขำคนโพสต์เองครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ตามภาพครับ